สวัสดีครับ ผมพินิจมงกระโทกครับ อดีตคือทำงานประจำครับผมแล้วก็ เที่ยวกินทุกอย่างสุรุ่ยสุร่ายมากครับ ทั้งเที่ยวดื่มกินครบหมดทุกอย่างครับแต่ไม่เคยตรวจร่างกายไม่เคยไปพบแพทย์พบหมอเลยตั้งแต่เกิดมานี่ครับผม รู้สึกร่างกาย ผิดปกติ คือ ฉี่เป็นเลือด เลือดสดๆคือเลือดเหมือนเลือดหมูเลยครับออกมา 3-4 วันแต่ผมก็ไม่เลิกทาน วันที่ผมรู้สึกหนักมากคือวันนั้นปวดทั้งตัวเลยครับปวดแบบนอนไม่ได้ทั้งคืน พอ ประมาณ 7 โมงเช้ามาซื้อยาแก้ปวดชนิดรุนแรง ไปทาน แล้วมันก็รู้สึกดีขึ้นพอประมาณสัก 5 โมงเย็นจะอาบน้ำ เลยนะพอโดนน้ำไปคนเรามันก็ปวดฉี่เนาะ ก็ อยากจะฉี่นะแต่มันไม่ฉี่อ่ะมันปวดกึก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 อ่ะ ก็เบ่งเบ่งเต็มที่ มันมีก้อน นิ่วนะออกมาเลยครับก้อนใหญ่มากเลยครับ ที่เห็นนี่นะครับ ออกมาทางท่อปัสสาวะครับนอกนั้นมันก็โล่งหมดเลยครับโล่งจนทุกวันนี้ครับ ก็ไม่ เกิดอะไรขึ้นเลยครับ จากที่ผม ไม่เคยเชื่อมั่นอะไรเลยแม้กระทั่งเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าอุบัติเหตุที่จะหนักเบาผมก็ไม่เคยไปหาหมอไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย แม้กระทั่งที่ผมปวดผมก็ไม่ไปเพราะผมกลัวถ้าเขาไปตรวจเจอเขาก็จะตัดจะผ่าของผมอีก ผมก็ขอขอบคุณ Pollitin นี้มากครับที่ ทำให้ผมมั่นใจ ใน Pollitin ผมก็เลยทาน Pollitin เพื่อจะดูแลร่างกาย